ตามเทรนด์พัฒนาอสังหาเพื่ออุตสาหกรรมครบวงจร จากการเปิดตัว ALPHA Industrial Solutions พร้อมบุกตลาด อี อี ซี และทุกพื้นที่ทั่วไทย การเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซและธุรกิจอาหารในช่วงโควิด สิบเก้า ประกอบกับนโยบายการสนับสนุนต่างๆของภาครัฐ นโยบายเขตพัฒนาพิเศษหรือ อี อี ซี ส่งเสริมให้เกิดรถยนต์ อี วี ปัจจัยเหล่านี้เป็นส่วนส่งผลให้มีความต้องการพื้นที่อสังหาริมทรัพย์เพื่อการอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเทรนด์ที่กล่าวมานี้เองเป็นแนวคิดที่ก่อให้เกิดความร่วมมือพัฒนาธุรกิจให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมแบบครบวงจรอย่าง ALPHA Industrial Solutions ขึ้น โดยบริษัท ALPHA Industrial Solutions เป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับบริการครบวงจร ล่าสุดเกิดขึ้นจากการจับมือกันของยักษ์ใหญ่ฝั่งอสังหาอย่าง Origin Property จำกัด และบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้าน Logistics Solution ในประเทศไทยอย่างบริษัท เจ ดับเบิลยู ดี Info Logistics จำกัดมหาชน ปรากฏการณ์นี้ Origin Property ได้ผนึกกำลังกับ เจ ดับเบิลยู ดี เป็นการแสดงถึงจุดแข็งในการพัฒนาโครงการและความเชี่ยวชาญ Logistics Solution บุกธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอุตสาหกรรมพร้อมบริการครบวงจร เพื่อเป็นต้นแบบของการเกิดหลายธุรกิจตามเทรนด์แห่งอนาคตนี้ ALPHA Industrial Solutions ได้ตั้งเป้าเอาไว้ ห้า ปีกับการเข้าสู่ Top ทรี ผู้นำด้านธุรกิจนี้ ทั้งในงานแถลงความร่วมมือที่เพิ่งผ่านพ้นไป นอกจากได้ทราบถึงที่มาของธุรกิจใหม่นี้จากปากผู้บริหารของทั้ง Origin และ เจ ดับเบิลยู ดี แล้ว ก็ยังทำให้รู้ถึงเทรนด์การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อภาคอุตสาหกรรมอย่างครบวงจร เพื่อเติบโตการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติอย่างชัดเจน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อธุรกิจอสังหาเพื่อการอุตสาหกรรมมาแรงนี่คือโอกาสสร้างธุรกิจใหม่ที่ต้องรีบคว้าเอาไว้ พีรพงษ์จรูญเอกประธานเจ้าหน้าที่บริษัท Origin Property หรือ โอริ ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรได้เปิดเผยว่าจากศักยภาพและแนวโน้มความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอุตสาหกรรม บริษัทจึงได้ร่วมมือกับ เจ ดับเบิลยู ดี Info Logistics มหาชนหรือ เจ ดับเบิลยู ดี ก่อตั้ง Infra Industrial Solution จำกัดในสัดส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ เพื่อประสานจุดแข็งทั้งสองบริษัทในการดำเนินธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอุตสาหกรรมพร้อมให้บริการครบวงจรภายใต้แบรนด์ Alpha โดย Origin ก็ใช้จุดแข็งในด้านความเชี่ยวชาญ การหาซื้อที่ดิน การจัดหาต้นทุนเพื่อพัฒนาโครงการ ร่วมกับพันธมิตรอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งมีฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งทั้งฝั่ง บี ทู ซี ขณะเดียวกัน เจ ดับเบิลยู ดี เขาก็เชี่ยวชาญในด้านคลังสินค้า บริการที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ มีเครือข่ายแข็งแกร่งอยู่ทั่วอาเซียน ตลอดจนมีฐานลูกค้าที่กว้างขวางโดยเฉพาะในฝั่ง บี ทู บี ได้ร่วมมือกับเราจึงถือเป็น synergy ผสานความแข็งแกร่งของทั้งคู่เข้าด้วยกันแบบตอบโจทย์ตลาดครบวงจรทั้ง บี ทู บี และ บี ทู ซี และเราเชื่อว่าความแข็งแกร่งของทั้งคู่จะนำพา Alpha ให้สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก้าวขึ้นมาเป็น top three ของธุรกิจนี้ภายใน ห้า ปี ส่วนความต้องการด้าน Logistics Solution ที่ต้องมาพร้อมกับความซับซ้อนเฉพาะทางมากขึ้น ชวนนท์ บันทิกฤษดา ประธานเจ้าหน้าที่ เจ ดับเบิลยู ดี บอกว่า ALPHA Industrial Solutions นั้นมุ่งเน้นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่ออุตสาหกรรมแบบครบวงจร Alpha จะมุ่งการดำเนินงานทั้ง สาม ธุรกิจหลักได้แก่อสังหาริมทรัพย์ภาคอุตสาหกรรม คลังสินค้าโลจิสติกส์ ศูนย์อุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรม ระบบการจัดคลังสินค้าออนไลน์ สอง คืออสังหาริมทรัพย์เพื่อชุมชนเมือง อย่างเช่นให้บริการห้องเก็บของและทรัพย์สิน คอนโดมิเนียม บ้านจัดสรร บริการคลังสินค้าออนไลน์ย่อยสาม คือการบริการด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นกลุ่มพลังงาน กลุ่มบำบัดน้ำเสีย กลุ่มการก่อสร้าง จากนั้นชวนนท์ก็ได้ชี้ให้เห็นถึงแนวทาง แนวโน้ม ความต้องการของ Logistics Solution ที่มีความต้องการสูงขึ้นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่ซับซ้อนเฉพาะทางมากขึ้น บอกว่าไม่ใช่แค่หาที่ดินมาพัฒนาคลังสินค้า แต่จะต้องพัฒนาทั้งโครงสร้างพื้นฐานซอฟต์แวร์ และระบบ automation หุ่นยนต์ และบริการที่ซับซ้อนอื่นๆ พร้อมนำเสนอให้แก่ลูกค้าฝั่ง บี ทู บี ที่หลากหลาย ประเภทธุรกิจ ขณะเดียวกันก็สร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้แก่ลูกค้าในโครงการที่อยู่อาศัย ที่สามารถทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซจากที่พักอาศัยสะดวก ทั้ง สาม ธุรกิจเราจะตอบโจทย์ความต้องการเกี่ยวกับโลจิสติกส์อย่างครบวงจร ภายใน ห้า ปีจะมีพื้นที่โรงงานคลังสินค้าภายใต้การบริหารมากกว่า หนึ่ง ล้านตารางเมตร และจะมีมูลค่าของ REIT Value ในระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ขณะเดียวกันก็จะพิจารณาสินทรัพย์กลุ่มต่างๆที่เข้าจดทะเบียนให้แก่นักลงทุนในรูปแบบของ Trust เพื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ต่อมาประธานสมบูรณสินกรรมการผู้จัดการบริษัท ALPHA Industrial Solutions จำกัด ได้กล่าวถึงนโยบายของ Alpha กันบ้าง ในฐานะผู้บริหาร บอกว่าจะใช้จุดแตกต่างทั้งด้านความยืดหยุ่นและความสามารถของ Logistics Solution ที่ซับซ้อนทันสมัย ครบวงจรบริการแก่ลูกค้า และเจาะตลาดเป้าหมาย หก กลุ่มได้แก่กลุ่ม e-commerce กลุ่มอุตสาหกรรมที่ต้องการการควบคุมอุณหภูมิ กลุ่มอุตสาหกรรมยาและเวชภัณฑ์ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ กลุ่มเคมีภัณฑ์และสินค้าอันตราย ยานยนต์ อี วี และ Data Center สำหรับการเติบโตของ Alpha ในช่วง ห้า ปีนี้ สัดส่วนของ Organic Growth จะมีสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านการพัฒนาพื้นที่บริหารประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตรต่อปี และการเติบโตทางลัดในสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านการควบรวมหรือซื้อกิจการ เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายใต้การบริหารอีกราว แปดหมื่น ตารางเมตรต่อปี โดยมองทำเลที่หลากหลายอย่างเช่น กลุ่มคลัสเตอร์อุตสาหกรรม บางนา แหลมฉบัง ระยอง วังน้อย ซึ่งเป็นกลุ่มที่มุ่งเน้นเป็นกลุ่มแรกในปีนี้สองคือคลัสเตอร์ระดับภูมิภาคอย่างเช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคเหนือ สาม คือศูนย์ธุรกิจทั้งในกรุงเทพและหัวเมืองหลักต่างๆ และ สี่ คือตลาดต่างประเทศ มุ่งเน้นประเทศเพื่อนบ้านที่เติบโตในภาคอุตสาหกรรมอย่างเช่นเวียดนามอินโดนีเซียและกัมพูชา โดย Origin ก็มีความเชี่ยวชาญในการบุกเบิกทำเลที่สวยงาม อย่างเช่นโซนบางนาและ อี อี ซี ขณะเดียวกันก็จะขยายไปยังตลาดต่างประเทศ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะ เจ ดับเบิลยู ดี ก็มีการลงทุนกับพันธมิตรในเวียดนามและอินโดนีเซียอยู่แล้ว